สวัสดีทุกคน อีกไผ่ตัวหนึ่งเนาะเป็นไผ่มันหมูกาเม็ด ตัวนี้ก็ได้มาจากสวนไผ่แทนคุณ ซึ่งว่าเพิ่นส่งมาให้สี่เบี้ยเนาะ เอามาทดลองปลูกอยู่ประเทศลาว อยู่ที่บ้านห้วยห่าง เมืองสังทอง นครหลวงนครหลวงเวียงจันทน์นี่ว่ามันสิใหญ่บ่เนาะ ตัวนี้เป็นไผ่ก้าเม็ดเนาะก้าก้าจากเม็ดที่มันตายขี่แล้วเอาเม็ดมันมาก้า ตอนนี้ความสูงก็สูงหลายแล้วเนาะ นอมันบินขึ้นตัวนี้ สูงท่วมหัวยืนมือแล้ว ซึ่งว่าสวนไผ่แทนคุณนี่ก็ส่งมาให้หลายตัวอยู่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิหาไผ่ไปแลกนำเพิ่นนะซึ่งว่าเป็นเพื่อนมิตรจากประเทศไทย เพิ่นก็ส่งมาให้เนาะ เป็นคนที่ว่ามักไผ่คือกัน แล้วเฮาก็มักมักปลูกไม้ไผ่เนาะ แล้วก็ตัวอื่นๆเฮาก็มักคือกันเนาะมักปลูกไม้ไผ่มักเรื่องกสิกรรมส่วนหลายเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเอาตัวนี้เนาะไปเปลี่ยนเพราะว่าเบ้ามันน้อยแล้วเนาะเบ้าตัวนี้น้อยแล้วเฮาสิเอาไปเปลี่ยนใส่ใส่เข่งเนาะเข่งให้มันใหญ่กว่านี้ เพื่อว่าให้มันมีธาตุอาหาร เพื่อว่าเลี้ยงลำต้นและให้มันใหญ่พร้อมจะไปปลูกในฤดูฝนปีหน้าเนาะเพื่อว่าให้มันใหญ่ขึ้นแบบทันใจเลยเนาะโอเคเฮาเอาเอาไปเปลี่ยนกันเลย จะมีสี่เบี้ยเนาะเบี้ยที่หนึ่งอยู่นี่ อันนี้เบี้ยที่สอง เบี้ยที่สามเราก็ผสมดินไว้เรียบร้อยเนาะ ตัวนี้เป็นดินของเราดินจากน้ำของ ดินน้ำของผสมขี้แกบโอเคเนาะเดี๋ยวเราก็สิได้เปลี่ยนใส่สี่เข่ง เพื่อว่าให้มันน่ะนะเอาเข่งเอาใหญ่หน่อยหนึ่งเนาะให้มันมีธาตุอาหารได้กินเราสิใส่เข่งประมาณนี้เนาะก่อนใส่นี่เราจะเอานี่ฮองก่อนเพราะว่ามันจะมีหูหลายเนาะเอานี่ฮอง เอาผ้ากันแสงนี่ฮอง เพื่อว่าบ่ให้ดินออกหลายเนาะการปลูกใส่เข่งนี่จะดีอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีอากาศระบายเข้าหลายเนาะเฮ็ดให้รากมันเดินได้ดีโอเคเราสิให้ดินใส่ก่อนนะ เอาดินใส่แล้วพอประมาณน้อยหนึ่ง เราก็สิเอา นี่มาใส่นะ เอาเบี้ยมาใส่ เดี๋ยวเราสิกรีดออกก่อน กรีดถุงเก่ามันออก ต้องกรีดค่อยๆบ่ให้อันน่ะ ฮากมันขาดนะ นี่มันจะมีฮาก ฮากเดินลายแล้วเนาะ จะเอาลงนี่ โอเคหลังจากนั้นก็ให้ดินใส่ให้เต็มนะ เต็มเข่ง เอาก็แล้วไปเนาะเข่งที่หนึ่ง เดี๋ยว เข่งที่หนึ่งหันก็แล้วไปแล้วเนาะเราสิใส่เข่งที่สองอีก เอาผ้าห่อคือเก่า กรีดธงออกก่อนนะ นี่ห้างมาเต็มเลยนะ เดี๋ยวเราเอาลงเข่งนี้ อยากสูงพ้นอ่ะ เอาดินออกกัน ค่อยให้ใช่ไหม ให้ดินใส่เต็ม เอ็นแล้วแล้วเนาะ เข่งที่สอง เดี๋ยวมาใส่เข่งที่สามบัดนี้ เอานี่ห้องใส่คือเก่า เข่งที่สามนะวันนี้ ตอนนี้ก็เละแล้วแล้วเนาะสี่เข่ง เดี๋ยวเราจะมาหดน้ำกัน น้ำจังหน่อย เรียบร้อยแล้วนะสี่เข่ง เอาซ้ำใส่เข็มไว้เรียบร้อย วันนี้ถ้าติดตามเบิ่งว่า มันสิเป็นแนวใดเนาะ การเติบโตของมัน เอาขอขอบใจสำหรับผู้ติดตามสบายดี